ลมหนาวมาระวังอาการเหล่านี้กำเริบได้ง่ายค่ะ อากาศหนาวนะคะจะส่งผลกับธาตุภายในร่างกายค่ะ โดยเฉพาะตัวธาตุลมและไฟนะคะ ตัวลมค่ะมักจะเคลื่อนได้ไม่สะดวกหรือว่าติดขัดค่ะ ส่วนตัวความร้อนหรือว่าตัวธาตุไฟภายในร่างกายนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้ค่ะทำให้เรามีอาการต่างๆเหล่านี้นะคะสำหรับอาการที่มาพร้อมกับลมหนาวนะคะ ก็จะมีตามนี้ค่ะ คืออาการท้องอืดแน่นท้องนะคะ ระบบการย่อยไม่ค่อยดีค่ะ เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดได้ง่ายนะคะ หรือว่ามีน้ำมูกแห้ง ผื่นคัน ผิวแห้งได้ง่ายค่ะ ขี้หนาวนะคะ มือเท้าเย็นง่าย ปวดตึงตามข้อต่อต่างๆค่ะ เหน็บชาง่ายหรือว่าเป็นตะคริวได้ง่ายนะคะ รวมไปถึงเหงื่อมักจะไม่ค่อยออกค่ะ ปัสสาวะจะเป็นสีเข้มนะคะ และมักจะหนักเนื้อหนักตัวไม่ค่อยอยากทำอะไรหรือไม่ค่อยอยากเคลื่อนไหวค่ะสำหรับใครที่กำลังมีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ หรืออาการเป็นมากขึ้นในช่วงที่อากาศเย็นๆชื้นๆหรืออากาศหนาวค่ะ วิธีการดูแลตัวเองง่ายๆ คือเราต้องพยายามทำให้ร่างกายเราอุ่นเสมอนะคะ โดยการดูแลธาตุไฟให้สมดุลค่ะ อย่างเช่นคนที่มีอาการท้องอืดแน่นท้องนะคะ ก็สามารถกินสมุนไพรประเภทเครื่องเทศนะคะ ที่มีรสร้อนเพื่อจุดไฟย่อยขับลมในท้องได้ค่ะหลีกเลี่ยงอาหารรสเย็นหรือว่าฤทธิ์เย็นนะคะ โดยเฉพาะระหว่างมื้ออาหารหรือว่าหลังอาหารทันทีค่ะ อย่ากินดึกหรือว่ากินเยอะเกินไปนะคะสำหรับเรื่องการดื่มน้ำค่ะ ก็แนะนำดื่มน้ำอุณหภูมิห้องอย่างน้อยก็ สอง ลิตรขึ้นไปนะคะ โดยเป็นการค่อยๆจิบระหว่างวันหรือว่าทุก สอง ชั่วโมง อย่าให้คอแห้งหรือว่าปากแห้งค่ะ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่หรือว่าอากาศที่เย็นจัดนะคะ อาจจะหาผ้ามาคลุมคอหรือว่าใส่ถุงมือถุงเท้าทำให้ท้องอุ่นอยู่เสมอนะคะและนี่ก็เป็นวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมีอาการกำเริบในช่วงที่อากาศหนาวเริ่มเข้ามาค่ะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ติดตามช่องของหมอนะคะ แล้วหมอจะมาอัปเดตคลิปสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพให้ทุกวันค่ะ